只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยสาม ทัพใหญ่เคลื่อนพล พบกันในทางแคบ ในการศึกสมัยชุนชิว พลสอดแนมเป็นหนวดระยางที่มีประสาทฉับไวที่สุดของกองทัพ น้อยครั้งที่จะเคลื่อนกำลังออกไปหมวดครึ่งหมวด แต่บนแนวพรมแดนระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง กลับตรงกันข้ามกันพอดี น้อยครั้งที่พลสอดแนมจะออกหาข่าวตามลำพัง แต่เหตุผลนั้นง่ายดายยิ่ง เพราะทั้งสองฝ่ายใช้การพลสอดแนมได้ช่ำชองถึงที่สุด ไม่ว่าระดับความสำคัญหรือความเร็วของความเสียหาย ล้วนสูงกว่าบริเวณจงหยวนอย่างมาก ถึงขั้นทำให้แม่ทัพผู้นำจงหยวนรู้สึกว่าเกินเลย ทันทีที่สองฝ่ายประจันหน้ากัน มักหมายถึงฝ่ายหนึ่งต้องมอดม้วยย่อยยับสิ้น เมื่อทหารทั้งสองฝ่ายต่างมีระดับความร่วมมือและกำลังรบพอๆกัน สิ่งที่เป็นตัวตัดสินว่าฝ่ายใดจะนำข่าวทางการทหารออกไปจากสมรภูมิได้ก็คือจำนวน ทัพชายแดนเปยเหลียงมีพลหน้าไม้สัญจรที่เลื่องชื่อในใต้ล่า เปยหมังก็ไม่น้อยหน้า มีพลคอกอีกาของตงจัว พลสอดแนมสัญจรไกลที่หวงซ่งผูบ่มเพาะปลูกฝังขึ้นในอดีต และพลคอกจิ้งจอกทมิฬซึ่งเป็นดังบุตรแท้ๆของหลิวกุยแม่ทัพใหญ่ ล้วนเป็นพลสอดแนมชั้นยอดในตอนนี้ จูเกิงหัวหน้าหมวดพลหน้าไม้สัญจร นำสมุนในสังกัดห้าสิบนายแทรกซึมเข้าพื้นที่กลางทะเลทราย อาศัยโชคและความสามารถที่แท้จริง หลังจากสังเกตการและประมวลข่าวแล้ว ระหว่างทางกลับถูกพลคอกจิ้งจอกทมิฬดักสังหาร จากนั้นไม่เพียงแค่พลคอกจิ้งจอกทมิฬหมวดที่สองเร่งรุดมาเสริมกำลังไล่ล่าสังหาร หลิวกุยในฐานะผู้บังคับบัญชาทัพชายแดนของราชสำนักใต้ หลังจากได้ทราบข่าวแล้ว ก็ไม่ลังเลแม้แต่น้อย ยกย้ายทหารม้าเบาเกือบสามร้อยนายมาเสริมคิดจับปลาลอดแหกลุ่มนี้ให้ได้ ลมหนาวเยือกพัดกลูหวีดหวิว ธงรบโบกพลิ้วสะบัด ภายในกระโจมใหญ่ที่มีการป้องกันแน่นหนา หลิวกุยแม่ทัพใหญ่ขมวดคิ้วยอบตัวลงข้างๆหม้อต้มที่กำลังเดือดปุดๆระยะนี้ เขาแทบไม่มองแผนที่ชายแดนเปยเหลียงที่กว่าจะได้มาก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของสายลับนับไม่ถ้วน ไม่ใช่เพราะอำนาจของหลิวกุยตกในมือผู้อื่น และไม่ใช่เพราะหลิวกุยไม่เห็นสำคัญทัพอาชาเหล็กเปยเหลียง แต่เป็นเพราะตั้งแต่ต้นจนถึงเมื่อสามวันก่อน กระทั่งเขาที่เป็นผู้บัญชาการทัพชายแดนก็ยังไม่ทราบว่าฝ่ายตนจะบุกโจมตีที่ใด จะให้ทัพใหญ่เจาะทะลวงที่ใดกันแน่ในพรมแดนทางเหนือของสามโจแห่งเปยเหลียง สกุลเยียลี่และสกุลมู่หลงของตระกูลเชื้อพระวงศ์เกิดความวุ่นวายแทบเอาตัวไม่รอด คราวนี้ กลุ่มตระกูลขุนนางจากเผ่าสูงศักดิ์ด่านมังกร ที่แต่ไรมาก็ไม่ถูกกับกลุ่มผู้สูงศักดิ์หน้าใหม่ซึ่งมีหลิวกุยและหยางหยวนจ้านเป็นตัวแทนกระทืบเท้าด่าพ่อล่อแม่ในราชสำนักสี่จริง วิงวอนให้ฮ่องเต้หญิงริบคืนอำนาจทางการทหารของตงจั่ว หวงซ่งผูเกษียณกลับบ้านเกิดแล้ว ยังเกือบถูกตระกูลขุนนางจากเผ่าสูงศักดิ์ด่านมังกรกลุ่มนี้ลากกลับมาโบยศพ เห็นได้ถึงความวุ่นวายของราชสำนักใต้ เหตุผลสำคัญ เป็นเพราะก่อนหน้านี้ตงจัวก็ทำการอย่างปกปิด คล้ายว่าจะปล่อยให้ทัพใหญ่เกือบร้อยหมื่นสูญเสียเสบียงไปโดยเปล่า หลิวกุยและหยางหยวนจ้านอยากแก้ต่างให้ก็ทำไม่ได้ กลับจะกลายเป็นการราดน้ำมันบนกองเพลิง หลิวกุยรับผิดชอบภารกิจทัพชายแดนของฐานที่มั่นในกูไส้โจเป็นการชั่วคราว กระทั่งผู้ทำรงอาญาสิทธิ์ที่มีระดับขั้นพอๆกัน ยังต้องฟังคำสั่งเขาในการรบ เป็นกรณีพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของเปยมัง นับเป็นสิทธิพิเศษใหญ่หลวงที่ฮ่องเต้หญิงมอบให้ตงจัว คิดมาถึงตรงนี้ หลิวกุยก็ได้กลิ่นหอมเข้มข้น ผสมปนเปเป็นชาอัดเป็นก้อนอิฐต้มในนมแพะ และกลิ่นชาเนยจามรี เมื่อเปิดฝาขึ้น หลิวกุยซึ่งถือกำเนิดในตระกูลปัญญาชนของจงหยวนก็อารมณ์ดียิ่ง หยิบเกลือโรยใส่หม้อ ต่างจากหยางหยวนจ้านที่ถือกำเนิดจากชนชั้นทาส และต่างจากหวงซ่งผูที่ถือกำเนิดจากตระกูลเรืองอำนาจ ตระกูลของหลิวกุยหลังจากอพยพมาราชสำนักใต้ของเปยมัง แม้ไม่เข้าขั้น แต่ก็ไม่ถึงขั้นถูกชาวเปยมังเชื่อตามอำเภอใจเหมือนหมูเหมือนหมา ที่หลิวกุยมีฐานะอย่างทุกวันนี้ได้ เป็นผลงานทางการศึกษาเล่าเรียนจากแคว้นเดิม เป็นผลจากวิชัยยุทธในตำราที่ได้ศึกษามา สกุลหลิวได้รุ่งเรืองอีกครั้งในเปยมังเพราะหลิวกุย แต่หลิวกุยหลังจากมีชื่อเสียงแล้ว ไม่ชอบดื่มชาจงหยวนราคาแพง เหมือนพวกสูงศักดิ์สมัยชุนชิวและชนชั้นสูงของเปยมัง หลิวกุยชอบชานมอย่างที่ต้มอยู่ตรงหน้า เขาชอบกลิ่นสาบเข้มข้นที่แฝงในนมแพะนมม้า หลิวกุยตักขึ้นมาหนึ่งชาม ยกขึ้นมาอังสูดดม มือหนึ่งประคองชามค่อยๆหมุนช้าๆ ลูกหลานในตระกูลชอบดื่มชามีชื่อจากทะเลสาบชุนเซิน ถึงขั้นมีคนประกาศว่า ต่อไปตีจงหยวนได้แล้ว จะต้องมีไร่ชาบนเกาะกลางทะเลสาบชุนเซินให้ได้ หลิวกุยยิ้มยิ้ม เจ้าเด็กพวกนี้ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ คิดว่าจงหยวนเป็นเสือกระดาษหรือ ต่อให้จงหยวนรังแกได้ง่าย แต่ธรณีประตูอย่างเปยเหลียงนี้จะก้าวข้ามไปได้อย่างไรกัน กลัวแต่ว่า ตอนนั้นเปยหมังต้องขาขาดไปข้างถึงจะข้ามได้ ต่อจากเปยเหลียงทางใต้ยังมีเฉินจือเปา คนผู้นี้บัญชาการทัพได้อย่างเชี่ยวชาญ ให้ทหารเขาสามหมื่นจะกลายเป็นทหารหาญสิบหมื่น แนวตะวันออกยังมีกู้เจี้ยนถัง คราวนี้กวางหลิงเต้าวุ่นวายภายใน กำลังรบแนวตะวันออกของกู้เจี้ยนถังที่ชุมมองเพลิงไหม้จากอีกฝั่ง กลับไม่เสียหายแม้แต่น้อย หลิวกุยหยุดหมุนชามชา เอ่ยพึมพำว่า จะกล่าวไป ศัตรูที่แท้จริงของทัพใหญ่ร้อยหมื่นเปยหมั่งมีสามคน สีเฟิ่งเหนียน เฉินจือเป้า และกู้เจี้ยนถัง คนไหนบ้างรับมือได้ง่ายเหมือนตะเกียงพ่องน้ำมัน หลิวกุยดื่มชาไปอึกหนึ่ง รู้สึกว่าจืด จึงโรยเกลือเพิ่ม จากนั้นตะโกนเรียกหลินฝู แม่ทัพบูที่รักษาการนอกกระโจม เลิกม่านกระโจมเดินเข้ามา หลิวกุยยกชามชาในมือขึ้น ดื่มสักชามหรือไม่ ต่อไปอาจไม่มีอารมณ์ดื่มแบบนี้แล้ว หลินฝูสายหน้าหลิวกุยก็ไม่ฝืนใจ หลินฝูเป็นแม่ทัพคู่ใจ เคยเป็นแม่ทัพหลักของพลคอกจิ้งจอกทมิฬ ต่อมาหลิวกุยเห็นว่าใช้คนมีความสามารถไปกับงานเล็ก จึงให้หลินฝูสองทางเลือก หนึ่งคือให้เป็นแม่ทัพผู้มีอำนาจเต็มระดับเอกขั้นสามในทัพของหลิวกุย เสี่ยงชีวิตรบราบนหลังม้าต่อไป หรือไปเป็นรองเสนาบดีกลาโหม ใช้ชีวิตขุนนางอย่างมั่นคงปลอดภัย ผลคือหลินฝูไม่เลือกสักคอเป็นตายก็จะเป็นทหารธรรมดาคอยคุ้มกันหลิวกุย หลิวกุยถอนหายใจ บุรุษที่ผ่านพบความเป็นตายมานับครั้งไม่ถ้วน ฉะไหนถึงปล่อยวางคำว่ารักไม่ได้ ลูกสาวข้าก็แต่งออกไปตั้งนานแล้ว มีลูกเป็นกระบง หลินฝูอย่างเจ้า จะอยู่ข้างกายกากเรียนเท่าอย่างข้าไปหาผายลมอันใดเล่า แต่ความในใจเหล่านั้น หลิวกุยรู้ว่าทำร้ายจิตใจคน ไม่อาจเอ่ยออกจากปาก หลิวกุยถามว่า ผลหน้าไม้สัญจรเปยเหลียงกลุ่มนั้นเป็นอย่างไรแล้ว หลินฝูเอ่ยตอบเสียงทุ้ม วางใจ หนีกลับเปยเหลียงไม่ได้ ยิ่งกว่านั้น ต่อให้พวกเขาโชคดีสืบข่าวบางอย่างได้ ก็คงคิดว่าทัพใหญ่เราเคลื่อนพล ระดมกำลังทั้งหมดเพื่อตีหลิวโจ หลิวกุยเงยหน้า สีหน้าไม่อบอุ่นเหมือนเมื่อครู่ แต่ก็ไม่ได้สำแดงความน่ายำเกรง หลินฝูเหงื่อแตกเต็มศีรษะทันที ก้มหน้าลง เอ่ยว่า แม่ทัพใหญ่ นอกจากพลคอกจิ้งจอกทมิฬ และทหารม้าเบาสามร้อยนายเข้าร่วมการไล่ล่า ข้าน้อยยังขอยอดฝีมืออนุปรมาจารย์คนหนึ่งจากสายลับภูตแดงชาติที่ติดตามกองทัพ ยังมีข่าวว่า ท่านหญิงหงเยี่ยนธิดาของผู้ทำรงอาญาสิทธิ์อี้ฉานโจก็ลอบติดตามมา หลิวกุยดื่มชาเข้มข้นไปคำหนึ่ง เอ่ยเสียงเบาว่า คนเป็นแม่ทัพ เพียงแค่ชั่วนึกคิดก็ทำให้คนตายไปมากมาย หลินฝู เจ้ารู้หรือไม่ เหตุใดเปยเลียงอ๋องถูกคนด่าว่าเป็นเพชฌฆาต แต่เขากลับไม่แยแสสนใจ รู้หรือไม่ว่าเขาละอายแก่ใจเรื่องใด หลินฝูส่ายหน้า ความคิดของเปยเลียงอ๋อง ข้าน้อยไม่อาจคาดเดา หลิวกุยเอ่ยเสียงเบา ฉายาเพชฌฆาตได้มาเพราะสังหารศัตรูไปร้อยหมื่น สำหรับคนนำทัพ ถูกเรียกแบบนี้ย่อมไม่เจ็บไม่คัน แต่ถ้าเพราะความบกพร่องของตนเองทำให้ทหารใต้บังคับบัญชาต้องตายไป อย่างนั้นถึงยากทำใจให้สงบ หลินฝูเอ่ยเสียงค่อย แม่ทัพใหญ่ ข้าแค่ทหารคุ้มกันตำแหน่งเล็กจ้อย คำพูดนี้ท่านไปบอกตงจัวจะดีกว่า หลิวกุยทั้งโมโหทั้งขัน เอ่ยอย่างจนใจ รู้ดีว่าพวกเจ้าไม่ยอมสยบให้ตงจัว แต่คนเขามีความสามารถอย่างแท้จริง สารเลวอย่างพวกเจ้า ต่อไปพูดกันแน่กันแหนให้น้อย ใส่หัวไป หลินฝูถอยออกจากกระโจม เสียงดังไล่หลังตามมา เผยแพร่คำสั่งลงไป กระโจมผู้บัญชาการย้ายไปทางใต้ ติดตามทัพใหญ่ไปหลิวโจ หลินฝูหันกลับมาถามคำหนึ่งว่า ท่านไม่ดื่มชาหม้อนั้นให้หมดก่อนหรือ หลิวกุยย้อนถามเสียงเรียบ เสียเวลาอย่างนั้น คนในทัพอักษรหลิวของข้าบั่นคอคุณได้น้อยลงไปเท่าใด หลินฝูไม่พูดพร่ำทำเพลง ก้าวยาวราวโบยบินออกไปเผยแพร่คำสั่ง วิ่งไปพลางตะโกนไปพลาง แม่ทัพใหญ่ นับตั้งแต่นี้ไป ข้าไม่ใช่ฐานคุ้มกันท่าน คราวก่อนท่านบอกให้ข้าเป็นแม่ทัพชั้นสาม นอกจากทัพใหญ่สองหมื่นและพลคอกจิ้งจอกทมิฬล้วนให้ข้าคุมหมด ท่านไม่พูดถือว่ายอมรับไกลๆแล้ว หลิวกุยยิ้มยิ้มรีบทำเวลาดื่มชาอีกชาม เนื่องเพราะภายในหนึ่งเดือน กำลังพลจากที่ต่างๆเร่งรุดมาปักหลักตามชายแดนกูไซโจและหลงเยาโจ แต่หลังจากมาถึงแล้ว กลาโหมของเมืองซีจิงกลับไม่เคลื่อนไหวเป็นเวลานาน ทำให้เสียงกลดาดังโขลมเต็มท้องถนน ผลคือเมื่อสามวันก่อน ตงจั่วมีความเคลื่อนไหวแล้ว เรียกได้ว่าทันทีที่เคลื่อนไหว ทำเอาผู้คนดวงตาพล่าลาย กระทั่งหลิวกุยเองก็ยังรู้สึกผิดคาด กองกำลังส่วนตัวที่นำโดยหลิวกุยเคลื่อนพล มุ่งไปยังหลิวโจว สตรีอวบอิ่มยืนบนเนินสูงแห่งหนึ่ง นางถือว่าการไล่ล่าสังหารเต็มไปด้วยคาวโลหิตก็เหมือนกับการออกมาเดินเล่นผ่อนคลายจิตใจ ข้างกายนางคือหูลี่เถียกวนชายชราสวมชุดผ้าดินผู้มีฉายาว่าหลงอ๋องเป็นอันดับเก้าในทำเนียบจอมมารของเป่ยมัง แต่ยุทธภพเป่ยมังต่างยอมรับกันว่า อันดับของชายชราผู้นี้ต่ำเกินไป ท่านหญิงหงเยียน ผู้ชอบคาดผ้าขนเตียวบนหน้าผาก เชิดหน้าแค่นเสียงเฮอ หูลี่เถียกวนชายชราที่แม้กระทั่งหกผู้ถือคันเบ็ดแห่งพูดแดงชาติยังต้องเรียกขานอย่างนอบๆว่าอาจารย์อา จะเป็นอันดับเก้าได้อย่างไร ล้อเล่นอันใดกัน ท่านหญิงหงเยี่ยนผู้มีชื่อเสียงขจรกระจาย เลี้ยงชายบำเรอไว้นับไม่ถ้วน บิดาของนางคือผู้ทำรงอาญาสิทธิ์อี้ฉานโจ บิดาของนางตบัดสัตว์ทำผิดมหันต์ต่อฮ่องเต้หญิง แต่ท่านหญิงหงเยียน ยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นหลังที่ฮ่องเต้หญิงโปรดปราน ท่านหญิงผู้นี้ เคยไปเมืองหลิวเซี่ยเพื่อเอ่ยเตือนเถาเฉียนจื้อ จากนั้นก็ตกตายในวันฝนตกใหญ่ช่วงชิงหมิง นางมองการเผชิญหน้าที่ทั้งสองฝ่ายมีกำลังคนแตกต่างกันโดยลิบลับ ถามว่า เหล่าหลงอ๋อง คนผู้นั้นไฉนดูแล้วคุ้นตาอย่างมาก หูลี่เถียกวนฉายาว่าเหล่าหลงอ๋อง อยู่ในชุดผ้าดิ้นยิ้มตอบว่า ลำพังดูจากเขาโครงรูปร่างคล้ายคุณชายหล่อเหลาที่ถูกท่านหญิงเกี้ยวที่ด่านเตามา ท่านหญิงหงเยี่ยนหัวลอลัน จำได้แล้วออกจากคลับคล้าย ตอนนั้นที่ด่านเตามาข้ายังกระดิกนิ้วเรียกเพราะอยากเชยชมเขา ที่ไกล สีเฟื่องเหนียนถือดาบยืนตามลำพัง ไม่มีท่าทีจะหลบเลี่ยง รับผลคอกจิ้งจอกทมิฬและทหารม้าเบาสองร้อยกว่านายที่ห่อตะบึงเข้ามา หูลี่เทียกวนรีตา แต่ดูจากสภาวะปราณ แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว หากท่านหญิงไม่คิดว่าข้าตาพร่ามัว พวกเราสมควรไปตอนนี้ ไกลได้เท่าไรยิ่งดี ท่านหญิงหงเยี่ยนทำหน้าประหลาดใจ หมอนั่นอายุยังน้อย ก็เป็นยอดฝีมือดัชนีอัศจรรย์แล้วหรือ แต่ถึงอย่างนั้น ก็ใช่ว่าจะเอาชีวิตรอดจากเงื้อมือเจ้า และทหารม้าอย่างน้อยสี่ร้อยนายนั้นได้ หูลี่เทียกวนถอนหายใจ แต่ไม่ใช่แค่ดัชนีอัศจรรย์ ท่านหญิงหงเยี่ยนถามว่า ปรากฏการณ์ฟ้าหรือ เป่ยเหลียงมีบุคคลเช่นนี้หรือ หูลี่เทียกวนตอบว่า หากเดาไม่ผิด ก็เป็นคนผู้นั้นแล้ว จากนั้นก็หมุนตัวจากไป ท่านหญิงกลับไม่ได้ก้าวตาม เพราะนางรู้ดีว่า คนผู้นั้นที่หูลี่เทียกวนเอ่ยถึงคือผู้ใด ทำให้นางไม่อยากไปแล้ว หูลี่เทียกวนหยุดฝีเท้า ขมวดคิ้วเอ่ยว่า ท่านหญิง ท่านจะตายเอาได้จริงๆ เขาตรวจจับพบพวกเราแล้ว ข้าไปอย่างนี้ เขาจะได้รู้ว่าพวกเราไม่มีเจตนายื่นมือเข้าแทรก ท่านหญิงที่หันหลังให้หูลี่เทียกวน ยิ้มพลางโบกมือ เราหลงอ๋อง เจ้าไปของเจ้าเถอะ ข้าอยากเห็นบุคคลพิสดารในตำนานด้วยตาตนเอง ข้าต้องพิสูจน์ให้มั่นใจว่า เป็นคนชายที่ถูกข้าเกี้ยวพานในตอนนั้น ต่อให้วันนี้ต้องตายตรงนี้ก็ถือว่ากำไรแล้ว อีกอย่าง เราหลงอ๋อง เจ้าอย่าคิดทุบข้าให้สลบ หูลี่เทียกวนถอนหายใจ ท่านหญิงยืนกรานไม่ไป เขาไปเองก็ไม่มีความหมาย อีกอย่าง เมื่อครู่เขาคิดทุบท่านหญิงให้สลบจริงๆ นางเอ่ยพึมพำ ละครดีออกโรงแล้ว เหล่าหลงอ๋อง เจ้าไม่อยากเห็นความสง่างามของเขาหรอกหรือ ไม่แน่พลาดไปครั้งหนึ่งก็พลาดไปตลอดชีวิตแล้ว หูลี่เทียกวนไม่พูดจา แต่มาถึงข้างกายนาง มองไปที่ไกลพร้อมกัน ผลคอกจิ้งจอกทมิฬมีเจ็ดสิบกว่าคน ทหารทัพอักษรหลิวมีถึงสามร้อยนาย ในสายตาทหารกลุ่มนี้ มดปลวกขวางทางก็เป็นพวกที่ถูกชนก็ตายทันที ภารกิจที่แท้จริงของพวกเขา คือดักสังหารพลหน้าไม้สัญจรสิบสี่คนนั้น สีเฟื่องเหนียนถือดาบด้วยมือซ้ายอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ใช้มือขวาชักดาบ เขาหยุดฝีเท้า เพียงกระตุกข้อมือ ดาบเปยเหลียงในมือซ้ายออกจากฝัก ฝักดาบปักตรงๆลงบนพื้นทราย มือซ้ายถือดาบกลับหัว